แจ๋มพลอยไพลินแจงดราม่าเหตุไม่ผ่านตม.เปิดเอกสารสำคัญเห็นชัดๆกลายเป็นประเด็นใหญ่โตที่พูดถึงกันอย่างมากกรณีที่ผู้ใช้ X Twitter ออกมาแฉนักร้องลูกทุ่งไม่ผ่านตม.เพราะโกหกว่าไปเที่ยวทั้งที่จริงๆแล้วไปเล่นคอนเสิร์ตโดยมีคนพุ่งเป้าไปยังแจ๋มพลอยไพลิน แววศรีจนกระทั่งเธอออกมาเคลื่อนไหวบอกจะมีการชี้แจงเกิดขึ้น ล่าสุดแจ๋มพลอยไพลินได้ไลฟ์สดชี้แจงผ่านเฟซบุ๊กพลอยไพลินแววศรีโดยเผยว่า มีการจัดจ้างคอนเสิร์ตจริในเดือนกันยายนประมาณวันที่ ยี่สิบเก้า แต่วีซ่าตนออกไม่ทันเลยยกเลิกคอนเสิร์ตไปช่วงต้นเดือนตุลาคมมีการว่าจ้างคอนเสิร์ตใหม่อีกรอบ โดยผ่านทางโบรกเกอร์เขาติดต่อผ่านทางผู้จัดการมาว่าวีซ่าของตนผ่านแล้วจะมีการจ้างคอนเสิร์ตเกาหลี คุณแจ่มจะรับอยู่ไหมพอรับงานไปจองตั๋วเครื่องบินไปแต่ยังไม่มีการชำระเงินคอนเสิร์ตใดๆสักพักก็มีดราม่าเกิดขึ้นว่าแบนเกาหลีผู้จัดการเลยสอบถามไปยังโบรกเกอร์ว่าทางร้านว่าจะมีปัญหาอะไรไหม ให้เช็ควีซ่าให้หน่อยว่าเป็นประเภทไหนพอไปเช็คสรุปว่าเป็นวีซ่าท่องเที่ยวไม่ใช่วีซ่าไปทำงาน ผู้จัดการก็กลัวเลยบอกขอไม่ให้เอาศิลปินไปทำงานยกเลิกคอนเสิร์ตทางร้านยกเลิกคอนเสิร์ตไป ประเด็นอยู่ตรงที่มีการซื้อตั๋วเครื่องบินไปแล้ว หลังจากนั้นทางร้านเลยฝากโบรกเกอร์อีกครั้งหนึ่งว่าให้แจ๋มไปเที่ยวเฉยๆได้ไหม ผู้จัดการเห็นว่าไปเที่ยวเฉยๆไม่มีการจ้างคอนเสิร์ตเจ้าของร้านเป็น เอฟ ซี แจ๋ม ชื่นชอบแจ๋มเป็นพิเศษอยู่แล้วเลยบอกว่าถ้างั้นไม่ได้มาคอนเสิร์ตเอามาเที่ยวเฉยๆได้ไหม ไหนๆก็ซื้อตั๋วไปแล้วผู้จัดการเห็นว่าไม่ใช่การว่าจ้างคอนเสิร์ตก็สบายใจเลยอยากให้แจ๋มได้ไปพักผ่อน ตนเลยตอบตกลงไปเที่ยวก็ได้ขอชี้แจงก่อนในมุมของแจ๋มทุกอย่างผ่านโบรกเกอร์หมดเลย คืนที่จะไปเกาหลีเช็คอินขึ้นเครื่องเลยพอถึงเกาหลีลงเครื่องและไปยืนต่อแถว โบรกเกอร์ได้ให้ซองนี้กับแจ๋มมาชูซองสีน้ำตาลตอนเข้าแถวแล้วตอนนี้สำคัญมาก เข้าแถวแล้วยื่นพาสปอร์ตกับเจ้าหน้าที่แล้วสแกนนิ้วมือ พี่โบรกเกอร์บอกว่าให้วางซองนี้ไว้ข้างบนถ้าพี่เขาจะอ่านเดี๋ยวเปิดอ่านเอง โดยแจ๋มไม่ได้เปิดอ่านเลยพอสแกนนิ้วเสร็จพี่เจ้าหน้าที่ยกมือเรียกผู้ชายหนึ่งคนพาแจ๋มไปเข้าห้อง ทีนี้ก็เข้าห้องเลยค่ะในส่วนเข้าห้องตนเลยเปิดดูว่าซองนี้มีอะไรภายในมีวีซ่าเขียนเป็นวีซ่าท่องเที่ยวมีโรงแรมที่พัก มีตั๋วบินไปกลับบินไปวันที่ยี่สิบแปดและกลับวันที่สามสิบค่ะ พอเข้าไปในตม.แล้วก็นั่งรอสัมภาษณ์เขาสัมภาษณ์โดยการยกหูโทรศัพท์คำถามมีอยู่ว่า คุณมาเกาหลีทำไมตนบอกมาท่องเที่ยวมาช้อปปิ้งเขาถามว่าคุณมากับใคร ตนบอกว่ามากับเพื่อนสองคนถามต่อว่าเพื่อนชื่ออะไร ตนบอกชื่อเพื่อนไปเป็นภาษาไทยแต่เขาถามชื่อจริงกับนามสกุล เลยบอกว่าจำได้แค่ชื่อจริงจำนามสกุลเพื่อนไม่ได้เลยอาจเป็นข้อหนึ่งที่ทำให้ไม่ผ่าน เขาถามว่ามีเงินเดือนเท่าไหร่ต่อเดือน เลยบอกไปเขาถามว่าคุณทำอาชีพอะไร ตนบอกว่าเป็นนักร้องถามว่าเป็นนักร้องแบบไหน ตนบอกว่าเป็นศิลปินเขาก็ถามรายได้อีกว่ารายได้ต่อเดือนเท่าไหร่ ก็ตอบตามตามความจริงไปนอตามอะไรเท่าไหร่ เขาถามต่อว่าคุณเป็นนักร้องเป็นศิลปิน เหมือนจะมีคำว่า YouTube ตนเลยเสิร์ช YouTube ส่งให้พี่เขาถามว่าเคยออกรายการทีวีไหม ทุกอย่างรวดเร็วมากเพลียด้วยตั้งสติไม่ทันเลยจำไม่ได้ว่าเคยออกรายการอะไรไปบ้าง เลยถามพี่ล่ามว่าขอเอาแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือได้ไหมคะ ล่าสุดแจ๋มเพิ่งไปรับรางวัลของคมชัดลึกมา น่าจะเป็นแหล่งข่าวที่ประเทศไทยที่น่าเชื่อถือมากที่สุด การตอบแบบนี้ของตนเพื่อยืนยันตัวตนว่าเป็นศิลปิน มีเงินเดือนที่มั่นคงมีงานที่มั่นคง ที่ไม่ได้เป็นผีน้อยแน่นอน ที่ทุกคนบอกว่าตนไปอวดเป็นนักร้องดัง ไม่ใช่เลยตนแค่ยืนยันว่าเป็นศิลปินจริงๆ พี่ล่ามบอกว่าต่อไปเป็นการตัดสินคือถ้าคุณมาเที่ยวที่เกาหลีต้องรู้ชื่อแหล่งท่องเที่ยวที่ชัดเจน คือแหล่งท่องเที่ยวอยู่ในเอกสาร ตนไม่ได้อ่านเป็นความสะเพร่าของตนเอง เขาตัดสินว่าถ้าคุณมาเที่ยวต้องรู้แหล่งท่องเที่ยว ต้องรู้ว่าพักที่ไหน และต้องรู้จักชื่อสกุลเพื่อนเขาบอกว่าคุณมีงานคอนเสิร์ตวันนี้คืนนี้ ไม่รู้ว่าเขารู้ได้ยังไง ตนยังไม่ได้ตอบอะไรเขาก็ทำมือให้ตนลุกขึ้นออกไปยังไม่ได้อธิบายอะไรเลยสุดท้ายรอจนถูกย้ายห้อง มีชาวต่างชาติและคนไทย